เมื่อผมอยากเล่นกับพี่ปิง
ออกนำสองศูนย์
ถ้าผมจะเล่น คือตอนเนี้ยโอ้โหถ้าจะ donate คือถ้าจะ donate
มาถึงต่อเวลาอีกสามนาที
ต้อง donate แบบว่าโอ้โหเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าถ้า donate สามสิบก็เล่นได้อยู่แต่แบบโอ้โหรอหลายคิวเลยอ่ะเพราะตอนนี้คือคิวที่หนึ่งตอนนี้คือ donate มาเก้าสิบแล้วอะตอนเนี้ยที่คิวต่อไปอะ ถ้าเราเล่นตาต่อไปคือโดนแบงค์แดงคือได้เล่นตาต่อไปแต่ถ้า donate น้อยกว่าเก้าสิบก็ต้องรอแป๊บหนึ่งครับผมนั่นแหละน้องมาน้อง MinsterBoss นะครับผม หนึ่งแบงค์แดงอะได้ตาต่อไปเพราะว่าน้องก๊อต donate มาเก้าสิบไง
เราพร้อมแล้วที่จะเริ่มครึ่งหลัง
ซึบ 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 ซึบเอ้ยตาต่อไปนี่น้อง MinsterBoss เนี่ยตาต่อไปนี่มา MinsterBoss อะได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ MinsterBoss ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ไหลเข้ามาตรงกลาง ตรงกลางมูเซล่า มูเซล่าก็ปั่นไปเลยแล้วกันครับไม่เข้าบอลอย่างนี้เรียบร้อยครับจาเมา
ลูกนี้ยิง ยิงได้เฉียบคมเตะมุมสุด
แหมก็ดึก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 อ่ะก็ปั่นดีคร
ๆวางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
ับโหลูกนี้จาเมามูเซล่าสวยงามครับ
หมุนจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูแล้วครับเนียบมากๆเลย
ล็อกกลับมาอุ้ยอย่ากดข้ามไฮไลท์เด้ออัดอัดไฮไลท์ลง YouTube แหมอย่ากดข้ามไฮไลท์แม่น้อง
ประตูตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
แล้วพอถึงเวลาของเรา
เอาเว้ย เจอกับพี่ปิง เอาเว้ย กูจะได้อยู่ในไฮไลท์พี่เขาด้วย
ริเบรี่
ลิบเบอรี่อะ
มีโอกาสเปิดบอล
ลิบเบอรี่อะไม่ให้ไม่ให้หรอกพี่ปิงผมไม่
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
ที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
ให้ ตอนนี้พี่กินผมยากหน่อยนะ พี่รู้จักคนที่ชื่อจูเบลลิงแฮมป่ะ เฮ้ย โอ้ยพี่ปิงฟาว
เป็นจังหวะที่ เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
โอ้โหเอาซะจูเบลลิงแฮมกูไม่ได้เกิดเลย
เอริซิช
เฮ้ย โอ้โห ฟานกาเซีย เยี่ยชิบหายแล้ว ไม่ครับ ไม่จุดโทษดึง
คามาวินกา โรมัน
อันตรายด้วย
กินผมยากผมบอกแล้ว
ได้ครองบอล
ชิบหายแล้ว
พวกเขากำลังพับสนามบุกใน ได้โอกาสแล้ว
ไป
เขาได้ลองยิงอีกแล้ว
ยังยังดักยังพอดักทางได้อยู่
ไม่ได้ลองนะครับลูกนี้
พวกเขา
จามามูเซล่า
พับสนามบุกในสถานการณ์ครับ
เอ้ย โลโอ้โห
ได้โอกาสแล้ว
โลออกด้วย
ผมว่ายังไม่ได้ล็อกกระบะข้าว
ต่อบอลได้ดี
มาแล้ว มาแล้ววินี้
เก็บไว้หมดแล้ว โรดิโก้
เออ
ประตูที่ยอดเยี่ยม
นำพี่ปิงก่อนโอ้ มามา
ยิงเข้าประตูตัวเองสองแบงค์แดงว่ะยิงเข้าประตูตัวเองสองแบงค์แดงเลยเหรอครับโอ้โห คุณก็จะเกินไปนะครับอะไรที่เป็นการได้เงินผมเอาหมดเพราะว่าผมไม่มีตังค์เลย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ล็อกกลับมานี่ โอเคสวย
รอดแล้ว
โอ้โห
ลิโก้ทำประตูได้
What ยิงได้ไง ยิงได้ไง
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โหสวยจัดด้วยดิ
ลูกนี้ผู้รักษาประตูต้องโวย
ทันใดนั้นเอง
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้ย
โอ้โหจังหวะซ้ำแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้ด้วย
อ๋อเหรอ
ประตูแรกของเกมนำหนึ่งศูนย์
เออนั่งรอก่อนได้ไหมกำลังออกคลิปพี่ปิงอยู่ <laughs> เออหนึ่งรอก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม
คามาวินก้า
เออเออ เย้ยแม่งมาตอนนี้เลยนะเฮ้ยไปได้เอ้าชมไม่ที่ลน
คิมินแจ
พาบอลบุกขึ้นหน้า
โทนี่โครสโอ้โหไม่เข้า
เป็นการพยายามยิงที่ดีแต่ว่าจะไม่เข้ากรอบ
ใช่ครับน่าเสียดายไปอยู่เหมือนกันยิงได้แรงแล้วนะครับ
เอาเว้ย เฮ้ยเชี่ยคำมันกล้าใจติด
โกมัน
พาบอลบุกขึ้นหน้า
เฮ้ยจานจุดโทษไอ้เหี้ยนี่เขตโทษกูอ้าวโดนจนได้
ยิงได้เฉียบขาด
แล้วใครยิงอะลิเบอรี่ป่ะลิเบอรี่ด้วยโอ้
อัปเดต patch ใหม่โดนลูกซ้ำประจำ patch เก่าก็โดนเหมือนเดิมนะครับผม patch เก่า patch ใหม่โดนเหมือนกันหมดเลยนะครับผม
โกมัน
ปั่นเลยละกันริเบอรี่โอ้โหดูริเบอรี่ยิง
เฉียบขาดเสมอกันอยู่ ในสกอร์ที่เท่ากัน
เราเห็นริเบอรี่ยิงมาเมื่อกี้โอ้โหยิงอะไรของมันวะน่ะ โป้งเดียวคือหายไปเลยอะ
ด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ปืบนะเอา
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
โอ้โห แล้วบอกว่าอยากมีไฮไลท์อยู่ในทีมพี่แล้วกดข้ามไฮไลท์อย่างไวกูจะรั่ว
เป็นประตูตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
ผมแล้วเมื่อกี้เพิ่งบอกอยู่เอ้ยผมจะได้มีไฮไลท์อยู่ในทีมพี่แล้วโอ้โหมึงกดข้ามไฮไลท์อย่างไวเลย
พาบอลบุกขึ้นหน้า
ผมขอโทษแต่เมียผมรออยู่
ผีผ่าแล้วเปลิซิก
เป็นการ เลี้ยงผ่านหนีได้ดี
อุ้ย สวยเกป้าอาบิซาบาลาก้า
รอดแล้ว
มองทิ้งไปก่อนอุ้ยที่เสา
อัตราวี
โอ้ยเรียบร้อยสัตว์เอ้ย
ยิง ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับดูกองหลังจ้องที่ศูนย์หน้าแล้วก็เข้าสกัด
อุตส่าห์มงเคลียร์นะแม่งหมงแม่งหมงไม่ได้
โคมอง โคมองวางไกลๆให้เปริสิตครับ
เป็นการเลี้ยงผ่านหนีได้ที่
โลโอ้โหเหี้ยรับได้ไงวะ
ยิงดีมาก
รับได้ไงวะเดวี่เปิดมา อุ้ย เน่งๆดิครับจะไปเหลืออะไรครับมาสอุยอ่ะ
เขาได้เปรียบแล้ว
มาสอุยอุ้ยอุ้ย
ประตู
โดนหลอกครับพี่ปิ๊ก
ส่งขึ้น
ใครก็จะเปิดกันเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเอาโทนี่โค้ชเสียบอลโง่ๆ
กัดได้แบบแม่นยำ
เอ้า
โอ้นั่นคือสกอร์
ยังมาทำไมพี่ปิงเอาบอลเข้าประตูตัวเอง
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ
ยิงเข้าประตูเองสองแบงค์แดงก่อนนอนพี่
ดูกองหลังจ้องไปที่ศูนย์หน้าแล้วก็
เจอพี่น้อง เดี๋ยวเจอพี่
ส่งขึ้น
ส่งคืนคืนใครล่ะ
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
นี่นี่นี่
โชคไม่ดีเลยครับที่เขาทำเข้าตัวเอง
ยิงเข้าตัวเองเอาไปสองแบงค์แดงครับผมสวยงามนี่อะไรที่เป็นการได้เงินผมเอาหมดเพราะผมไม่มีตังค์เลยสวยงามสองแบงค์แดงไปดิครับนี
โอ้โหน่าเห็นใจเขาเลยนะครับ
่
โอ้ยโอ้โหหลุดเลยเปริสิต
เขาผ่านไปแล้ว
สวยเกป้า
เขาหลุดมือเขาไล่ออกมามีโอกา เปิดบอล ป้องกันได้ดี
นี่นี่
ให้เป็นแนวรุกไปไม่เป็น
ฟานกาเซียกูเอาเรื่องอยู่ ไปไม่ได้วะ ไปไม่ได้ไม่ฝืน
คามาวินก้า
แต่กูอยากจะรู้
การเลี้ยงตัดเข้า
ว่าจะได้ไหม
บอล
อยากรู้มันจะได้ไหม คนมันอยากฝืน
ไฮคลาส
คามาวินก้า
แคมมาวินก้า
เป็นการจ่ายบอลที่เป็นการเลี้ยงผ่านช่องแรก
ล้ำหน้าจ้ะ เฮ้ยเอาไม่ล้ำเหรอ
พวกเขานำ
เอานึกว่าล้ำหน้า
เปริซิช
อย่าวิ่งชนกันเองนะอย่าวิ่งชนกันเอง
เปิดบอลได้อย่างชาญฉลาด
สวยลูดิเกอร์ดีมาก เยี่ยม จงทำดีจงทำดี จงทำอุ้ยเฮ้ยไม่ได้
โกมัน
ผู้รักษาประตูออกมารับไว้ได้
สวยเกป้า ไอชิบหาย โดนลูกนี้ไหมเนี่ย
ฟองลิเบรี่ได้เฮริซิส
โอ้โหโดนเสมอจริงๆด้วย
ได้ตัวเสมอกันเวลากำลังจะหมดแล้วครับพวกเขาเสมอกัน
โอ้โห ใครโยนอ่ะลิเบอรี่ป่ะ
แม้เวลาจะเหลือน้อยสู้แบบกัดไม่ปล่อยพวกเขา
น่าจะลิเบอรี่
แฟนๆก็ทำหน้าที่หนุนหลังเต็มที่แล้วนะครับเหลือแต่พวกเขาจะตอบสนองมันยังไง
โอ้บัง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 โอ้ได้อยู่ เอ้ย
ผ่านไปยังผู้รักษาประตู
พี่ปิงครึ่งบอลเริ่มคล่องแล้วฝึกอะไรต่อครับถ้าครึ่งบอลเริ่มคล่องแล้วฝึกฝึกทักษะครับ การกดทักษะ ยกมาให้ ลิเบอรี่
ได้ครอสแล้ว
เรียบร้อย
แล้วในที่สุดพวกเขาก็ตีเสมอได้
สวยงามครับหนึ่ง assist ลิเบอรี่สวยครับในทีสุดท้ายด้วยโอ้โห โอ้โหลิเบอรี่เห็นเปริสิตอยู่ตรงนั้นเลยครับโอ้โหแล้วรีบกดด้วยไงประเด็น
แม้เวลาจะเหลือน้อย สู้แบบกัดไม่ปล่อยพวกเขาจึงตีเสมอได้
แล้วรีบกดเกินแล้วบอกอยากมีไฮไลท์อยู่ในใน YouTube พี่ปิงครับพี่โอ้โหแล้วมึงกดอย่างไวเลย
ต้องใช้ความพยายามทั้งพลังกายและพลังใจอย่างยิ่งเลย
ผมขอโทษหนึ่งล้านตัว
I bring the pain like Get 'em, get 'em, get 'em.
Straight till you don't like, straight till you don't like.
넌 광야를 떠돌고 있어.